จริงดิ GWM Great Wall Motor นะตอนนี้เขาก็ได้ประกาศแผนที่จะพัฒนารถยนต์ซุปเปอร์คาร์ที่เขา confirm ว่ามันจะดีกว่า FERRARI SF เก้าสิบ Great Wall Motor นะครับต้องถือว่าช่วงนี้ฟิตปั๋งจริงๆนะครับตั้งแต่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆเพียบเลยนะมาถึงณตอนนี้นะครับทางด้านของ GWM Great Wall Motor เนี่ยก็มีแผนการนะที่จะพัฒนารถยนต์ซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของ Great Wall ก็อ้างว่ามันจะดีกว่าทางด้านของ FERRARI SF เก้าสิบ ฮะที่มีราคาหลายล้านดอลลาร์มากๆเลยนะครับแต่ทางด้านของ Great Wall เนี่ยเขาบอกว่ารถซุปเปอร์คาร์ของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรถซุปเปอร์คาร์ของ บี วาย ดี นะและมันอาจจะไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า โดยทางด้านของนายวู่เหวยชาวประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของ GWM นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อจีนเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของ GWM เนี่ยกับโครงการรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยตอนนี้กำลังดำเนินการเป็นเวลา ห้า ปีมาแล้วนะซึ่งเขาบอกว่าณตอนนี้กำลังมองในส่วนของการควบคุมต้นทุนอยู่และถ้าเกิดรถคันนี้เนี่ยมันเสร็จเมื่อไหร่ complete มาเมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนฮะเขาบอกว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าทึ่ง ที่สำคัญนะครับเขาต้องการสร้างรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยที่สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มอะดรีนาลีนนะฮะแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนของคุณแล้วก็โดปามีนนั้นระเบิดแตกซ่านกระเซ็นไปเลยนะเรียกได้ว่าเอาให้แบบเส้นเลือดแตกกระจายไปเลย ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด สี่จุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ วี แปด ใหม่นะฮะซึ่งอาจจะใช้เครื่องยนต์ที่เล็กกว่าหรืออย่างอื่นอันนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวออกมานะครับ และนี่ก็เป็นรูปของนายแจ็คเวยนะครับประธานฝ่ายกรรมการบริหาร GWM Great Wall Motor นั่นเองนะครับก็ขับ FERRARI SF เก้าสิบ นะฮะเรียกได้ว่าไปแซบกับไอ้เจ้า SF เก้าสิบ มาแล้ว ขณะที่ทางนายวู่เหวยชาวนะครับเขาก็อ้างว่ารถซุปเปอร์คาร์ของ GWM เนี่ยมันจะต้องดีกว่า FERRARI SF เก้าสิบ ซึ่งเป็นรถ Plug-in Hybrid วี แปด โดยทางด้านของนายแจ็คเวยประธานฝ่ายกรรมการบริหาร GWM นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อจีนเขาบอกว่าเครื่องยนต์ สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด เทอร์โบคู่ใหม่ของ GWM เนี่ยอาจจะใหญ่เกินไปสำหรับรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าทางด้านของ GWM นั้นเนี่ยอาจกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมดสำหรับรถยนต์ซุปเปอร์คาร์คันนี้หรือไม่ก็อาจจะมีการวางแผนจะใช้เครื่องยนต์ที่เล็กกว่านี้ซึ่งก็เป็นเครื่องที่มีอยู่แล้วใน portfolio ของบริษัท อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านของ GWM เนี่ยมีแผนการอย่างไรบ้างนะกับขุมพลังของรถซุปเปอร์คาร์ของเขานะครับซึ่งเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ที่มันใหญ่เกินไปอย่าง สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด เทอร์โบคู่ หรืออาจจะไม่ใช่รถยนต์ที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าหรืออาจจะเป็นรถที่มีเครื่องที่เล็กหน่อยที่มีอยู่แล้วใน portfolio ของเขาอันนี้เนี่ยก็ต้องคาดการณ์เอาเองนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่เขาบอกว่ามันจะต้องให้อะดรีนาลีนพุ่งพล่านอะไรประมาณนี้ไอ้รถคันนี้เนี่ยมันจะต้องมีกำลังที่น่ากลัวมากๆเลยนะถ้าเกิดเขาบอกมาแบบนี้แล้วเขาจะทำได้จริงหรือเปล่า นายวู่เหวยชาวนะครับเขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปยังประเทศจีนเพื่อที่จะให้ช่วยพัฒนารถซุปเปอร์คาร์และณตอนนี้เนี่ยบริษัทก็กำลังพัฒนาคาร์บอนไฟเบอร์แต่ในการพัฒนาคาร์บอนไฟเบอร์นี้เขาบอกว่าไม่ยืนยันนะว่าจะใช้ในการสร้างรถซุปเปอร์คาร์สปอร์ตคันนี้หรือไม่ ก็เรียกว่าเป็นโครงการของเขาแล้วกันครับเป็นแผนการนะสำหรับทางด้านของ GWM Great Wall Motor นั่นเองนะครับที่จะมีการสร้างรถซุปเปอร์คาร์ขึ้นมานะครับซึ่งเขาเปรียบไปเลยนะเอาไปท้าชนกับ Ferrari SF เก้าสิบ เลยว่ามันจะดีกว่า Ferrari SF เก้าสิบ นั่นเองนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อนร่วมชาตินะฮะอย่าง บี วาย ดี เองก็มีรถซุปเปอร์คาร์แล้วนะภายใต้แบรนด์ยังหวังนะครับก็คือยังหวัง ยู เก้า นั่นเองนะก็เป็นซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ พูดมาแบบนี้ก็ถือว่ากลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ GWM ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีอะไรดีเหมือนกันนะเพราะว่าเขากล้าเอาไปท้าชนเอาไปเปรียบกับ Ferrari SF เก้าสิบ เลยทีเดียวนะฮะแน่นอนครับมันอาจจะเป็นเหมือนอย่างที่เขาบอกก็ได้นะอาจจะทำให้อะดรีนาลีนพุ่งพล่านเส้นเลือดแตกกระจายกันไปเลยอะไรประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ